สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะต้องมาคุยกับคุณแบงค์ต่อเป็นตอนที่3นั่นแหละครับ ไปกันเลยครับ
พี่เข็มต้องเดินตรงนี้นะดูผมนะ
เออ
รองเท้าพี่กับรองเท้าผมมาเหมือนกันเลยพี่ต้องอยู่ตรงผมอย่าไปตรงนั้นนะอย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนั้นห้ามไปตรงนั้นเด็ดขาด
เพราะมันลื่น เหรอ
มันลื่นมากมีรอยผมอยู่นะ
อ๋อมีรอยคุณลื่นไปแล้ว
ใช่
อ๋อนี่ก็คือที่มัน slope มากเอาเป็นว่า
ใช่
คุณเดินนำหน้าถ้าพี่ลื่นลงไปก็ติดคุณ
อ่ะ โอเคเนี่ยค่อยๆลง มาค่อยๆลงครับตรงนี้มันจะลื่นเพราะฝนมันก็ไอ้นั่นบ่อยๆ
โอเคโอเคพี่มีที่จับแล้ว
โอเคได้ละ โอเคได้นั่นแหละครับเราก็จะมาลงว่าข้างในนี้เราจะเข้าไปป่าอีกแล้ว
เราจะเข้าป่า
ใช่
นี่
นี่ฮะดอกบาน
หลายคนครั้งที่แล้วเขาบอกว่าแสงมันมืดไปวันนี้จะพามาดูใหม่เอามันชัดๆเลย
นี่ อันนี้มีแสง นี่เห็นไหม
นี่ครับคือ
นี่ Heliconia Big Bud
Heliconia Big Bud
ใช่สีแดงจัดเนี่ย
อ๋อเราจะมาบุกป่า
เนี่ยครับเป็นฤดูที่เขากำลังออกดอกช่วงเนี้ยก่อนคริสต์มาสเนี่ยเขาจะสีสวยมากเลยเห็นไหมครับ
ไหนไหน
นี่นะฮะ
โอ้สวยมากเลย
เต็มไปสวยมากเนี่ยครับแดงไปหมดเลย
โอ้
ปลูกไว้เยอะเลยอ่ะ
คุณแบงค์ครับอันเนี้ยดอกมันสวยทีเดียวครับ
อืม
มันคืออะไรครับ
อันนี้เป็นดอกของพวกคล้าขุนแผนครับ เป็นดอกของคล้า
ดอกของคล้าขุนแผน
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนจะบอกว่าเคยเห็นแต่ใบ
อ่า
แต่ไม่เคยเห็นต้น เอ้ยไม่เคยเห็นดอก
อ่า
แต่ว่าที่อยู่ทางเหนือเนี่ยอากาศมันคงจะดีอะครับมันก็เลยมีดอกให้ดู
อืมสวยนะ
ใช่เขาเห็นแต่ปกติแต่มากกว่าเราจะเห็นใบ แค่เฉพาะใบเนี่ยเราเห็นที่หลายหลายที่ตัวนี้ก็มีเห็นไหมตัวนี้จะเป็น ท้องใบแดงแต่หน้าใบจะออกจะเป็นแดงๆท้องใบ
ท้องนะ ท้อง หน้าใบท้องใบแดง
ตอนนี้ท้องใบแดงก็จะเป็นทรงเดียวกันฟอร์มเดียวกัน
อืม
เหมือนกันหมดเลยครับเนี่ยเป็นฟอร์มเดียวกับพวกนั้น อันนี้ก็เป็นคล้าอีกเหมือนกันนี่ แต่ตัวนี้ผมไม่รู้มันเขาเรียกชื่ออะไรนะ
แต่
อืม
คือคล้าแต่ว่าด้านหน้ากับด้านหลังสีมันไม่เหมือนกัน
คนละสีใช่ก็
อ๋อเนี่ยด้านหลังมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ
ใช่นี่ก็เป็นคล้าเหมือนกันเนี่ยนี่ก็คล้าเห็นไหม
ด้านหน้ามันจะเป็นอีกสี โอ้มันมีหลายชนิดนะอัน
คล้าที่เขาเรียก ใช่มีหลายชนิด
นี้คล้าอะไร
นี่บางคนก็เรียกว่านกยูงมั้ง
คล้านกยูง
ไม่มั่นใจนะกลัวอย่าว่าผมนะเผื่อมันผิดเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจ ไม่ค่อยใส่ใจมากเท่าไหร่แต่
นี่คือต้น Tower Tree ที่คุณแบงค์เขาปลูกไว้เยอะแยะเลย
อืม
มันต้นสูงมากคุณแบงค์เนี่ย วิธีการเพาะเม็ดมันทำไงอะเนี่ยตะวันเนี่ยคุณเอาไปเนี่ยคุณเอาฝักมันนะฝักมันหายไปแล้ว
แกไปอ๋อเนี่ยปกติธรรมดามันตกมามันก็จะเป็นเม็ดแข็งๆแบบนี้แหละครับ แต่ว่ามันจะไม่สามารถงอกเองได้ถ้าเราไม่เอามันไปฝน
เอาไปฝน
เนี่ยอันเนี้ยมันจะมีปกติแล้วมันจะมีปีกอย่างนี้อีกชั้นหนึ่งก่อนที่มันจะร่วง
มีปีก หนึ่ งอันก็จะมี1เม็ด
ใช่หนึ่งอันก็จะมีหนึ่งเมล็ดเพราะฉะนั้นเราแกะจากชั้นนี้ออกมาเนี่ยฉีกเปลือกออกไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีเม็ดข้างในแต่เราจะต้องฝ
ฝนหมายความว่าคือ
นให้มันเกิดเป็นแผลบนเมล็ด
เอาไปฝนกับอะไรอ่ะ
เอาไปฝนปกติผมจะใช้กระดาษทรายอะครับฝนด้วยกระดาษทรายนิดเดียว
ฝนตรงไหน
แล้วก็ มันจะมีมุมหนึ่งด้านหนึ่งอะครับด้านนี้ด้านนี้
ฝนให้มันบางลง
ใช่ นั่นแหละถ้าฝนลึกแต่ถ้าคุณฝนไม่เป็นแล้วคุณเอาไปแล้วฝนลึกเกินไปก็จะเน่าครับ
แล้วก็ เหรอ
มันต้องใช้ skill
พูดถึงดาราคุณแบงค์เนี่ย จริงๆนะพี่ก็เข้าใจว่าการขยายพันธุ์ของดารามันคงจะต้องแยกหน่ออย่างเดียวจริงๆมันใช้เมล็ดได้เลยเหรอเนี่ยตรง
<laughs> ใช่
วันนั้นเรามาดอกกำลังบานวันนี้เนี่ยปรากฏว่านี่ครับ
เป็นเมล็ดเกือบหมดละ ใช่
ในข้างในนี่มันจะมีเมล็ดเหรอ
ใช่ข้างในเนี่ยจะมีเมล็ดดำๆเล็กๆที่ค่อนข้างจะมีจำนวนมากแต่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ถ้ามันยังไม่แก่มันก็จะยังสีนี้อยู่ แต่ถ้าพอมันแก่แล้วมันจะเป่งๆอยู่แบบนู้นอ่ะอันแบบอ้วนๆข้างบนอ่ะ
อ่า
อ่ะดูดำๆเดี๋ยวผมจะเดินมารออยู่ตรงนี้
เอาไปดู ไปหยิบเอาไปหยิบมา
เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยว่าดำๆเนี่ยแก่จัดมันอยู่ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวลองไปหยิบมาดูดินั่นโอ้นั่นมันแก่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยแก่จัดนี้
นะ
อันนี้แก่หน่อย เนี่ยข้างใน
นะ
มันก็จะมีเมล็ดอยู่นี่เต็มเลยเห็นไหมฮะ
เมล็ดเล็กๆเนี่ยเหรอ
เนี่ยแหละครับเนี่ยเป็นเมือกเมือกอยู่เนี่ย
แล้วเอาเมล็ดนี่ไปเพาะ
ใช่เมล็ดเนี่ยแหละไปเพาะนี่เนี่ย จำนวนเนี่ยมี <laughs> เป็นไม่รู้กี่ร้อยเลยครับเนี่ย
เอาแล้วแบงค์ไม่เพาะขาย
ไม่ได้เพาะขายเพราะว่าลูกที่ขึ้นมาจากต้นเดิมเนี่ยจะได้การกลายพันธุ์
อืม
เนี่ยแหละผมก็ฝากมันไว้แถวเนี้ย
มันก็ขึ้นมา
นั่นแหละตรงตีนพี่นะ
อืม
ตรงเท้าพี่ครับไม่เพาะเลย <laughs> เนี่ยแหละครับเนี่ยใช่หมดเลยครับเนี่ย
โอ้ถ้าพี่ไปเหยียบมันซะละ
เนี่ยต้นเนี่ยใช่เนี่ยคือลูกมันที่ขึ้นจากฝักมันเลย
เอาถ้าเกิดว่าพี่อยากได้หรือคนอยากซื้อเนี่ยไอ้ลูกมันแบบนี้มันจะกลายพันธุ์ก็ได้ไม่เป็นไรนี่แบงค์จะขาย
อ๋อไม่ได้กลายพันธุ์เราต้องเก็บไว้ก่อน
เผื่อ
มันจะได้ลูกที่ไม่เหมือนต้นแม่เราจะต้องทำการคัดก่อนสำหรับคนที่เป็น breeder เขาเรียก breeder
เออ อืม
ก็คืออย่างกรณีอย่างเงี้ยมันเกิดเมล็ด
อืม
พอเกิดเมล็ดเสร็จลูกที่ขึ้นมาจะไม่เหมือนต้นแม่อันนี้
อ่า
แต่ถ้าเราแยกหน่อจากอันนี้
อืม
ไปขายแม่มันก็จะเหมือนที่คนเอาไปก็จะเหมือนดอกอย่างนี้
ครับ
แต่เขาบอกมีผู้เชี่ยวชาญที่เขาเล่นเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดจากเมล็ดแล้วตกขึ้นมาเป็นต้นนี้ต้นนี้ก็จะไม่เหมือนต้นนู้นแล้วไม่เหมือนต้นแม่แล้ว
คือเกิดจากเมล็ดมันจะมีโอกาสกลายพันธุ์
กลายทุก
ดีกว่าพ่อแม่หรืออาจจะเสมอพ่อแม่หรืออาจจะเลวกว่าพ่อแม่ก็ได้
ใช่แต่สีอะไม่เหมือนแน่นอน
สีมันจะไม่เหมือน
เขาบอกสีไม่เหมือนฟอร์มไม่เหมือนแน่นอน 100% ก็เลยจะต้องเก็บเอาไว้ก่อน
โอ้ แหมคุณหวงจัง
อ๋อยังจะต้องเก็บไว้ก่อน
<laughs> โอเค นี่ไงป่าไอ้นี่ของเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย
ป่าดารา
ป่าดาหลา
เนี่ยเราก็เลยทำวิธีการปลูกทั้งสองสีให้มันใกล้กันนี่สีชมพูต้นนี้สีชมพูอ่อน
เออ
ต้นนี้สีแดง
เออ
เราก็เลยใส่กอเดียวกันเนี่ยถ้าสีชมพูอ่อนเราก็จะเห็นดอกตรงนี้แหละเนี่ย
อ่ะโอ้นี่สีชมพูอ่อนเนี่ยนะขอดูดอก
สีชมพูอ่อนเนี่ย
เออ เออสีชมพูอ่อนสวยนะเหมือนพลาสติกเลย
เหมือนพลาสติกใช่แล้วก็ทานได้ด้วย
เออเหมือนพลาสติก กินได้ด้วยเหรอ
ใช่อันนี้สีแดง
นี่สีแดงเนี่ย
นี่สีแดงนี่แต่มันยังบานไม่เต็มที่นะมันก็เลยมีอยู่แค่นี้
อ๋ออ๋อ
นั่นแหละ
ครับป่าดาหลา อ่ะมาอยู่ในป่าดงดิบ
ป่าดงดิบ
<laughs> จะกลับบ้านถูกไหมเนี่ย
Silver Cloud ที่เคยขายไปคราวก่อนเนี่ยดูดิตอนนี้เริ่มแตกใบขึ้นมาใหม่แล้ว
โอ้ เออ
นี่ Philo Silver Cloud
อันนี้คุณก็เอามาปลูกใหม่ อันเนี้ย
ฮะใช่ใช่
เนี่ยนี่มัดอยู่ อ๋อ
มัดไว้เพราะว่ามันล้มจริงๆแล้วตรงนี้ถือว่าแสงน้อยแล้วนะ
อืม
ปัจจุบันจะต้องเอากิ่งไม้เนี่ยกิ่งกระท้อนเนี่ยออกเพราะว่ามันเบียดกันเกินไป มันทำให้มันแสงน้อยเกิน นี่ลองครับเปิดออก นี่แหละครับคู่อริผม
คู่อริคือไอ้เจ้าตัวอ้น
คู่เวรคู่กรรมครับตัวอ้นเนี่ยครับคู่เวรคู่กรรมผม
คือจริงๆแล้วคุณกลัวอ้นมากกว่ากลัวงู
งูนี่มันไม่ทำร้ายต้นไม้ครับ <laughs> งูนี่มันไม่ทำร้ายต้นไม้เลยครับมันก็อยู่ของมันไป แต่อ้นนี่มันทำร้ายต้นไม้ผมครับหัวใจผมเลย
อ้นนี่มันกินได้นะไม่ใช่เหรอ
มันก็กินนะแต่ว่าเราไม่กินมันเท่านั้นเอง <laughs> เรามันไม่ใช่อาหารเรา ไม่ใช่อาหารเรา นี่แหละครับเราก็จะพาเดินออกลิบบัตมันสวยจริงๆเนี่ยแหละตัวสีแดงเนี่ย
อันไหน อ่ะพาเดินออกแล้วนะนี่ถ้าไม่พาเดินออกพี่หลงป่าอยู่ตรงเนี้ย เออ พามาดูป่าใต้ถุนบ้านนี่แบงค์นี่มัน Tower Tree
ใช่
ต้นนี้คือมันขึ้นเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันขึ้นเองที่ใต้ต้นโคนต้นแม่มันเนี่ยแหละ
โอ้นั่นฝักมันนะ
ใช่แต่ว่าเม็ดมันกระเด็นออกไปแล้ว
ไม่มีเม็ด
อันนี้ไม่มีเม็ดแล้วต้องไปตามหาเม็ดเนี่ยแล้วมันขึ้นเองมันอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ยผมต้องเอาไม้มาทำเครื่องหมายไว้เนี่ย
อ๋อ มันขึ้นเอง
เนี่ยคือขึ้นเองอันนี้ขึ้นเอง
อืม
ขึ้นเอง และส่วนตรงนี้ที่เห็นเป็นแนวรั้วกำแพงผมนี่ก็คือสละอินโด
สละอินโด
ใช่ เราจะเอาไว้เป็นอนาคตของเรา
อนาคตของคุณจะฝากไว้กับสละเนี่ยนะ
มี เป็นผลผลิตไงมีหลากหลาย
อ๋อพี่หลากหลาย
เนี่ยดูจากข้างล่างอันนี้ก็คือตรงเนี้ยจริงๆมันจะต้องเรียบร้อยกว่านี้หน่อยพอดีมันยังไม่มีเวลา
ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่ต้นอะไรอ่ะประดู
ที่ สลา
อ๋อสละ
นี่คือสลา
อ๋อมันสละนี่ดอกมันสวยมากเลยนะ
ใช่สลาดอกเหมือนซากุระไง
ใช่
ญาติเดียวกันกลุ่มเดียวกันกับตะแบก
ใช่
ส่วนเนี้ยดงเนี่ยทั้งกอเลยเนี่ยคือลิ้นฟ้าหรือบางคนเรียกลิ้นไม้เนี่ย
อ๋อลิ้นฟ้าที่มันกินได้
ใช่ใช่ใช่อันนั้นเลย
เป็นพืชสมุนไพร
ใช่อันนี้ก็คือแนวรั้วขยะของผมผมจะเอาขยะ
โอ้เนี่ยลำธารมันที่มันน้ำมันไหลผ่านสวนขึ้นมามันลงตรงลำธารตรงนี้
ใช่เนี่ยมันลอดมาใต้เนี้ย
เออ
เนี่ยก็คือแนวของฝั่งเพื่อนบ้าน
โอ้
นี่ก็
นี่ตรงแนวของฝั่งคุณนี่เป็นป่าล้วนๆเลยเนี่ย
ใช่ผมทำป่าล้วนๆเลยเหมาะมากแก่การเดินปฏิบัติธรรม <laughs> ผมบอกเลย สงบครับสงบกว่าวัดอีก เนี่ยเดินแล้วได้ปลง เนี่ยปฏิบัติธรรมเห็นไหมครับเนี่ยเห็นร่องรอยที่กวาดกวาดกองกองไว้เงี้ยไม่ใช่อะไรนะครับ คือจะหาเมล็ดต้นกดขายเหรอครับ
เนี่ยอ๋อนี่จะมาหาเมล็ดต้นกด
<laughs> เนี่ยมันก็เลยลอยเป็นกวาดไปเป็นกองกองเนี่ย
อ๋อเลยมันสะอาดไปเลย
ใช่มันต้องกวาดอันนี้ก็คือสลาเหมือนกัน
อันนี้คือต้น สะเหลา
ผมมีสลาเยอะมาก
เอ้ย มันมีกองกล้วยไม้ขึ้นอยู่นะ
อันนั้นเอื้องไอ้นั่นไงเอื้องใบหมาก
เอื้องใบหมาก
หรือบางหรือว่าบางคนเขาเรียกว่าช้างพราม
ช้างพราม
ที่ใบหนาๆพลาสติกหน่อยนะ
แล้วก็มีช้างน้าวอยู่ด้วย
อันนั้นเป็นแววมายุรา
อ๋อแววมยุราไม่ใช่ช้างน้าว
ใช่แต่มันมืดแล้วเมื่อก่อนนี้มันสว่างมันก็เลยสวยหน่อย
อ๋อ อ๋อไอ้นี่ใบหยักๆนี่อะไร
อันนี้เป็นฟิโล เดนดรอนชื่ออะไรวะมาโยอิ
ฟิโลเดนดอน
มาโย มาโยอิ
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 นี่พี่ก็ถามคุณอีกครั้งเนี่ยคุณใช่เอาสมองอะไรไปชั่งจำชื่อต้นไม้เป็นภาษาอังกฤษได้เยอะแยะ
มันก็แค่เราชอบสนใจมันเท่านั้นเองบ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าเก่งนะแต่อัน
อันนี้นี่มาอธิบายนี่อีกเนี่ยอะไรได้ขึ้นกล้วยไม้อะไร
เนี้ยเสือแพ้ว
เสือแพ้ววันนั้นคุณบอกแล้วนะเสือแพ้ว
ใช่เสือแพ้ว
อ๋อ
ใช่
นี่มันธรรมชาติเลยนะ
ใช่
มันขึ้นอยู่บนต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ต้นส้มโอ
โอ้ส้มโอ
แปลว่าที่ส้มโอ
แล้วนี่กล้วยไม้อะไรเก่าๆของคุณเนี่ย
อันนี้พวกเรื่องคำครับจะหมดสภาพแล้วเพราะมันมืดเกินแต่อันเนี้ย
อ๋อ อ๋อมันมืด
งามแต่ยังไม่มีดอกผมต้องรื้อไปเห็นไหมครับนี่ที่ต้นนี้
คืออะไร โมก
แมงปอครับ
อ๋อแมงปอไม่ใช่โมกโอ้
นี่แหละครับแมงปอหรือหวายแดงประจวบนี่ไงครับ
อ๋อหวายแดงประจวบ
นี่แหละครับเนี่ยดูดิผมมาใส่เป็น10 ปีเลยครับเลื้อยไม่รู้กี่ขดแล้วเนี่ย
อืม
ผมต้องมารื้อจัดใหม่ส่วนนี่สีตรังที่บอกมาอยู่คู่กับผมมาตั้งแต่
สีตรัง
ซื้อที่20 ปีแล้วครับ
เนี่ย
ใช่
ดอกมันสีม่วง
สีม่วงอ่อนครับแต่ตอนนี้ธรรมดามันจะมีร่วงนะเนี่ยสิที่มันกำลังจะต้องไปจริงๆผมสงสารมันนะ
นี่ มันคือ
ใบไม้สีทอง
ใบไม้สีทองเนี่ยที่มันขดขดขดเหมือนงูนี่คืออะไรเนี่ย
นี่แหละ 20 ปี
ไม่ แบงค์เนี่ยไอ้ต้นมันขดขดเนี่ยนะ
ใช่ดูความใหญ่มันสิครับนี่คือ20 ปี
นี่แบงค์ ไหนทำไมเขาเรียกมันใบไม้สีทอง
นี่ไงมาดูตรงนี้สิครับนี่ดูใบร่วงมัน
ดูใบร่วงมัน
นี่ไง สีทองไหมครับ นี่
โอ้เฮ้ยมันเป็นทองวาววับตะวันมาดูสิเนี่ยที่เขาไปใส่กรอบขายกันน่ะ
เนี่ยคือใบไม้สีทองหรือว่าถ้าเขาเป็นทางใต้เขาเรียกว่าย่านดาโอะอ่ะ
ย่านดาโอะนี่คุณดูดิมันเหมือนผ้ากำมะหยี่เลยอ่ะ
อืมใช่อุ้ยฮะ
เนี่ย
โอ้เนี่ย
แปลกเลยไม่เคย
เนี่ยเอา
ที่
เห็นนะเนี่ย
ไปใส่พี่เอาไปใส่ไอ้นั่นได้แล้วก็พี่เอาผ้ารองก่อนแล้วก็รีดได้ให้มันเรียบแล้วก็ทำเป็นกรอบ
เออสวยเลยเนี่ย
เนี่ย
เอาเก็บไปเก็บไปเก็บไปนี่
แต่ละสี
ไม่เคยเห็นเลย
ใบไม้สีทองนี่
เออ
เนี่ย
ถ้าคนอยากได้เขาจะซื้อคุณมีขายไหมเนี่ย
อ๋อต้นมันผมตัดทิ้งไปแล้ว
อ้าว
เพราะว่ามันรกมากผมไม่มีเวลาทำอะครับไม่ใช่ไม่อยากขายนะครับแต่ผมไม่มีเวลามาทำ
คุณไม่ได้เก็บใบไว้ขายเหรอ
ใบมันเนี่ยถ้ามีคนจะเอาไปประดับใบมันเนี่ยถ้าจะมีคนเอาไปใช้ งานใบไม้เนี่ยผมก็จะเก็บให้อยู่ขายอยู่เหมือนกันเพราะว่าเคยขายให้เพื่อนไปครั้งหนึ่งครับ
โอ้ใบมันสวยนะแบงค์
ใช่
โอ้คุณต้องเก็บไปแล้วล่ะเนี่ยพี่เชื่อว่าคนอยากได้เยอะอย่างน้อยพี่ก็ยังอยากได้เลย
อืม อืม เนี่ยครับ
นี่ไงก็คือไอ้ต้นมันของไอ้ใบไม้สีทองใช่ไหมแบงค์
ไปดูต้นเม็ดต้น ใช่ครับนะโคนมันอยู่ตรงนั้น
โคนมันอยู่ตรงโน้นโอ้โคนมันใหญ่เชียว
ใช่
นี่
นี่โคนอยู่ข้างล่างเลยเมื่อก่อนมันอยู่ในกระถางพลาสติก ทุกวันนี้มันก็ยังอยู่ในกระถางพลาสติกแหละครับลองดูสิครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ดูให้ดีเห็นไหมครับ
มันกี่ปีนะมันถึงใหญ่ขนาดนี้
โอ้นี่20 ปีแล้วครับ
20 กว่าปี
เท่ากับที่ดินเนี่ยครับเนี่ยครับ
เท่ากับที่ดินโอ้
เนี่ยครับมันอยู่จนมันลงออกจากกระถางไปแล้ว
โอ้แล้วต้นมันใหญ่มันก็เลื้อยคดไปคดมาอย่างนี้นะแล้วใบมันนี่อันนี้คือมันยังไม่เป็นสีทองมันต้องรอขนาดไหนมันถึงจะกลายเป็นสีทอง
นี่เห็นไหมฮะกระถางนี้มัน ใช่ ใช่ ใบอ่อนครับ
อ๋อเฉพาะใบอ่อนมันเท่านั้นที่มันเป็นสีทอง
ใช่ใบอ่อนใช่อันนี้คือมันแก่ละมันก็กลางใบมันก็เลยเปลี่ยนสีแล้วไง
อ๋อเวลาเขาจะเก็บไปขายเนี่ยหรือจะเก็บไปทำไอ้เครื่องประดับเนี่ยต้องรอใบอ่อนมัน
ใช่มันจะมีใบอ่อนที่ร่วง
โอ้ยยังมีเยอะแยะเลยนี่
ยังมีอยู่ข้างบนยอด
และแต่แล้วคุณจะไปเอาใบอ่อนมันได้ไงต้องปีนขึ้นไปไหม
ต้องรอร่วงครับต้องรอให้มันร่วง
แล้วใบอ่อนมันจะร่วงได้ไงอะแบงค์
มันร่วงเองเลยครับมันเป็นธรรมชาติของมันมันจะมีใบที่สมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์มันก็จะกางใบแล้วก็ติดไม่ร่วง
อืม
แต่ถ้าไม่สมบูรณ์มันก็จะร่วงเฉยๆเลยครับ
แต่ถ้า โอ้ครับ
แล้วเราก็เก็บมันมาเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ย
เราก็เห็นเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เห็นเลย
อ๋อนี่ไง เนี่ย
เนี่ยร่วงเองตามธรรมชาติใช่
นี่มันร่วงเอง โอ้มันเป็นสีทองจริงๆอ่ะโอ้อีกด้านคนละสีอ่ะแล้วนี่มาดูกล้วยไม้ยักษ์
อืม อืม ใช่อันนี้กล้วยไม้ยักษ์อีกอย่างหนึ่ง
คือชื่อ
อันนี้คือเขาพระวิหาร
อ๋อเอื้องเขาพระวิหารพี่ได้ยินชื่อมานานแล้วแล้วก็พี่ก็ปลูกไว้มันปลูกยากนะโอ้
ใช่มันออกดอกไม่ค่อยออกดอกด้วย
มันปลูกยากมันไม่ค่อยออกดอก
อืม
แล้วปรากฏว่า มันมาอยู่กับคุณเนี่ยมันอยู่กับต้นอะไรเนี่ย
มันอยู่กับไม้ป่าผมก็ไม่รู้อะไรเขาเรียกว่าไม้อะไรไม้เนื้อขาวอะ
โอ้ ไม้เนื้อขาวโอ้ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
นี่คือคุณได้เคยเห็นดอกไอ้เอื้องเขาพระวิหารบ้างยังเนี่ย
ผมเห็นบ่อยทุกปีเลยเนี่ยครับช่อเขา
เฮ้ย
ออกตลอดเลยเนี่ยดอกใหญ่มาก
ดอกมัน เหมือนเสือโคร่งลายเสือโคร่ง
ใช่ ใช่เหมือนลายเสือโคร่ง
แต่พี่อยากได้พันธุ์เนี่ยเอ้ยเขาขายกันแพงนะแบงค์คุณมีขายใช่ไหมเออเนี่ยเผื่อท่านผู้ชมอยากได้แบ่งหน่อขายนะครับเอื้องเขาพระวิหารหายากนะครับเนี่ย
หายากมากปัจจุบันไม่มีแล้วแทบจะไม่มีแล้วในตลาดอ่ะ
เออ ใช่ เออในตลาดไม่ค่อยมี
อืมเพราะว่ามันจะมาจากทางเขมร
ใช่มันอยู่แถว
อืมทางจังหวัดตราดทางอะไรเงี้ยมันอยู่ทางนั้น
ใช่ใช่อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณจะพาไปดูฝายตรงไหนอะได้ยินเสียงน้ำ
อ่าเราลงทางนี้ดีกว่าจะใกล้หน่อย
โอเคไป
ถ้าลงทางนั้นจะไม่ละ
อ่ะตรงนี้ไปดูฝายกันตะวันไปดูฝาย
โอเค อีกสักประมาณหลักปีๆแล้วกันครับ <laughs> จะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงหน่อย
เออ
เนี่ยครับตามรอบๆมา
แบงก์ก็จะพาลุยไปที่ ไปดูฝายโอ้ต้องลุยป่า
หน้าบ้านฝ่ายหน้าบ้าน
จริงๆถ้าจะเที่ยวป่าไม่ต้องไปไหนอะมีบางคนเขาบอกว่าอยากมาอยู่บ้านแบงค์มาปฏิบัติธรรม
มานี่เลยครับข้ามมาเลยครับ
<laughs> โอ้ยนี่เฮ้ย เฮ้ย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 อ้าวข้ามอ้าว
เห็นไหมครับเนี่ยเห็นน้ำใสไหมครับน้ำแม่สงา
อ้าวโอเค นี่น้ำแม่สง่าเอากระโดดข้ามมา
อืม
นี่เราจะไปดูฝายกัน
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยใช้ตรงเนี้ยอาบน้ำ สมัยมาอยู่ใหม่ๆที่ยังไม่ได้ต่อน้ำอ่ะ
เหรอ
เนี่ยคือน้ำอาบน้ำใช้เลย
โอ้ จริงๆมันก็นี่ครับด้านขวานี่ก็เป็นทุ่งนา
ใช่
เฮ้ยกอใหญ่ๆนี่อะไรแบงค์
เต่ารัง
เต่าล้าง
เต่ารัง
เต่ารังมันยอดมันกินได้นี่
ใช่ ใช่
โอ้มันขึ้นต้นเต็มเลย
ใช่ที่เขาเรียกมันว่าเต่ารัง
ที่เขาเรียก
บางคนบางคนชอบเรียกเต่าล้างนึกว่าเต่าร้างอะไรไม่ใช่ล้างอะไรนะเต่ารัง
เต่ารัง
รังรังในที่นี้คือลูกมันยาวขนาดว่าชนิดว่าต่ำลงมาจนเต่าสามารถรั้งมากินได้
อ๋อ ไม่ใช่เต่าร้าง
อืม ไม่ใช่เต่าร้างคนไปเรียกเต่าร้างเนี่ยบ้านหน้าบ้านผมเมื่อก่อนจะเข้าทางนี้ผมจะเข้าทางนี้
เออ เออ โอ้ โอ้นี่มองไปทางบ้านคุณนะเป็นป่าทึบเลยนะเนี่ย
ใช่ ดูสละสิครับอยู่ต้นใหญ่อยู่อันนั้นก็เต่ารังเห็นไหมครับ
ไอ้ใบใหญ่ๆนั่น
นั่นกล้วยพัดไงครับ
อ๋อกล้วยพัด
ใช่
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไต่กันขึ้นไป
อันนี้บ้านใครเนี่ย
ปีนขึ้นไปอ๋ออันนี้เป็นเถงนาของเพื่อนบ้านเนี่ยแหละครับ
อ๋อเถียงนาอ๋อ
ใช่ เนี่ยแหละครับมันลอดใต้เนี้ยจะ
คือฝายแม่สงา
ฝายนาล้อ
อ๋อฝายอะไรนะ
ฝายนาล้อ
ฝายนาล้อเฮ้ย
เป็นกั้นน้ำแม่สงา
กั้นน้ำแม่สงา
ก็คือน้ำแม่สงามาจากน้ำตกผาเสือ
อ๋อนี่มาจากผาเสือ
ใช่น้ำตกผาเสือ
แสดงว่าตอนนี้น้ำใสมากเลยนะ
น้ำใสมากเลยใสเป็นกระจกเลยครับดู
เพราะนั้นเฉลย บอกว่าแบงค์มาบุกรุกที่ป่าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
เราก็อยู่ในที่ทำกินที่ชาวบ้านเขาอยู่กันอยู่
เพียงแต่ว่าแบงค์เนี่ยเขาสร้างบ้านของเขาให้เป็นป่าใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่
แถวนี้มาดูเลยครับว่าน้ำใสมาก
โอ้
เนี่ยคือน้ำที่เอาไปใช้
โอ
เห็นไหม้ปั๊มผมอยู่ตรงนู้น
อ๋อปั๊มคุณอยู่ตรงนั้นคุณดูดน้ำจากนี้ไป
ใช่ ดูดน้ำจากนี่ขึ้นไปใช้เนี่ยดูความน้ำดูน้ำสิครับจะมาทางจริง
เฮ้ย เออ แม้คุณก็อยู่กับธรรมชาติจริงนะนี่ถามจริงเคยแอบมาเล่นน้ำแถวนี้บ้างไหมเนี่ย
เล่นว่ายแถวนี้ครับน้ำไม่ลึกหรอกแค่2
เดี๋ยว
เมตรกว่าเองหน้าฝาย
โอ้2 เมตรกว่าๆนี่ไม่ลึกนะโอ้
ใช่
ฆ่าตัวตายได้เลยนะ2 เมตรกว่าเนี่ยโอ้
ระวังหญ้าหนามนะครับ
ขอจบตอนที่ 3 ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่
จะให้คนเขามาช่วย
4 กันครับ ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ พบกับคุณแบงค์ในตอนที่ 4 ซึ่งผมก็จะต้องลากลับเขาภายในวันนี้ละครับ ไว้พบกันตอนที่ 4 ครับ สวัสดีครับ